สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มีเมนูเพื่อสุขภาพมาฝากกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมจะทำเป็นน้ำข้าวโพดนะครับ หลังจากที่ได้เครื่องปั่นร้อนเย็นของฟิลิปมา เขามีเมนูสำหรับการทำน้ำข้าวโพดพอดี ก็เลยจะมาลองกัน ส่วนเวลาในการทำนะครับ ยี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ไปดูขั้นตอนกันเลยครับเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาทำน้ำข้าวโพดนะครับ เมื่อวานผมไปเดินตลาดมา อันนี้ผมดูตรงฝอยมันนะครับ มันค้ำๆแล้ว อันนี้คิดว่ามันน่าจะแก่ แล้วก็อีกอันนึง อันนี้มันยังสีมันยังอ่อนๆอยู่เลยอะ ตอนนี้น่าจะยังไม่ค่อยแก่เท่าไหร่ เมื่อวานซื้อมาก็ไม่ได้แกะดูด้วยครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้าง ถ้าเอาไปย่างไฟนะครับ พร้อมกับเปลือกมันเนี่ย มันจะหอมมากเลย ข้าวโพดย่างถ่านร้อนๆนะครับ อร่อย หรือไม่ก็เอาไปทำขนมนะเพื่อนๆ เมื่อก่อนนะเดี๋ยวนี้หากินยากมากเลยอะทำเป็นของหวานนะครับ เขาจะเอาไอ้ตัวข้าวโพดอะไปผสมกับมะพร้าวน้ำตาล แล้วก็ใส่อะไรอะใส่ข้าวเหนียว ใส่ข้าวเหนียวปนเข้าไปด้วยนะครับ ปรุงรสเสร็จแล้วเขาก็เอาเนี่ยครับ เอาเนี่ยห่อ ห่อเนี่ยครับ ห่อเป็นชิ้นๆอย่างเงี้ย แล้วก็เอาไปนึ่ง โอ้โห อร่อยนะครับ เขาเรียกขนมอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเลยอะที่ต่างจังหวัดนะครับ สมัยก่อนที่เขาทำกันอะโอ้นี่ นี่กำลังดีเลยเพื่อนๆ นี่เหมาะเลยแหละ เอามาทำน้ำข้าวโพดกัน นี่ เดี๋ยวมาดูอันนี้บ้าง น่าจะได้ทั้งคู่นะข้าวโพดนี่กินแล้วก็ดีนะเพื่อนๆ มันจะเป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน อืม อันนี้มีเสียนิดนึง แต่ว่าโอเคเลยครับ ผมจะทำแค่ฝักเดียวนะ เอานี้ดีกว่า ลองทำครั้งแรกเพื่อนๆเดี๋ยวผมหั่นเอาแต่ไอตัวเม็ดมันก่อน เดี๋ยวมาทำขั้นตอนกันต่อนะครับ คิดว่าใช้ฝักเดียวก็น่าจะพอนะครับ อันนี้ยังไม่เคยทำนะ ตั้งแต่ว่าซื้อเครื่องมา แต่ว่ามันมีเมนูนี้พอดีเลย ทำน้ำข้าวโพด ไม่แน่ใจว่าต้องใช้ น้ำเท่าไหร่ด้วย อันนี้น่าจะได้หนึ่งถ้วยตวงพอดีเลยนะครับ หนึ่งถ้วยตวงที่เขาให้มา หนึ่งฝักครับเพื่อนๆ ก็ได้ หนึ่งถ้วยตวงที่เขาให้มาพอดีเลยครับ เดี๋ยวผมใส่ลงไปเลย ส่วนตัวน้ำนะครับ ผมยังไม่เคยทำ ไม่แน่ใจว่าจะต้องใส่ไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้สูตรเหมือนกับทำน้ำเต้าหู้นะครับ ผมจะใส่ไปหนึ่งลิตรพอดี ใส่ไปหนึ่งลิตรนะครับ บอกผิด สูตรน้ำเต้าหู้ผมจะเป็นหนึ่ง หนึ่งจุดสองลิตรนะครับ อันนี้ใส่ไปแค่หนึ่งลิตร เดี๋ยวลองดูว่าทำออกมาแล้วมันจะ เข้มข้นหรือว่ามันจะพอดีหรือเปล่า หรือว่ามันจะเจือจางไป ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับ ไม่ใส่น้ำตาลด้วย ปิดฝาเลย ตัวน้ำนมข้าวโพดนะครับ จะเป็นเมนูที่สอง เริ่มแล้วครับ อุณหภูมิตอนนี้ก็ยี่สิบเจ็ดองศา ไม่แน่ใจว่ากี่นาทีนะครับ อันนี้ทำครั้งแรกเลย น่าจะประมาณ ยี่สิบนาทีหรือเปล่าครับ ไม่น่าจะเกินนี้ ตอนนี้เครื่องกำลังต้มแล้วครับ อุณหภูมิขึ้นไปที่หนึ่งร้อยแล้วนะครับ ก็จะเริ่มปั่นแล้ว ก็ใช้เวลาประมาณที่เหลือนะครับ จากนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ นาที ช่วงนี้ก็จะปั่นไปแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่าผมใส่น้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นตอนผลลัพธ์กันว่าออกมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้แบบว่ากำลังร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมผลงานของเราครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง อืม ร้อนมากเลยครับ เดี๋ยวรอให้มันอุ่นนิดนึงนะครับ ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ชิมไม่ได้